ที่จังหวัดพะเยากันบ้างครับ โดยจังหวัดพะเยาและเหล่ากาชาดจังหวัดพะเยาได้ออกรางวัลสลากกาชาดการกุศลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อหารายได้ในงานสาธารณกุศลครับ นายศักดิ์ฤทธิ์สลักคำผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานในการออกรางวัลสลากกาชาดการกุศลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และถ่ายทอดสดทางสื่อออนไลน์เพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพะเยาและเพจสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดพะเยาเพื่อหารายได้ในงานสาธารณกุศลของเหล่ากาชาดพะเยาไปช่วยเหลือผู้ผู้ที่ประสบภัยนะครับผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสจำนวน สองพัน เล่ม เล่มละ ยี่สิบ ฉบับ ฉบับละ ห้าสิบ บาท รวม สี่หมื่น ใบ มีรางวัล หนึ่งร้อยแปด รางวัลนะครับ ประกอบด้วยรางวัลที่หนึ่งครับ รถยนต์เก๋ง โตโยต้ายาริส ได้แก่หมายเลข หนึ่งสองศูนย์ห้าสอง นะครับ รางวัลที่สอง รถจักรยานยนต์ได้แก่หมายเลข ศูนย์หกสี่สามหนึ่ง และ ศูนย์เจ็ดแปดศูนย์สาม รางวัลที่สาม เป็นสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาท หมายเลข สามสามเก้าแปดห้า และ ศูนย์สี่สี่สองเก้า ครับ
คุณผู้ชมหลายท่านซื้อมีอยู่ในมือบอกว่าเอารางวัลอื่นมีหรือเปล่านะคะมีเหมือนกันค่ะรางวัลอื่นสามารถตรวจผลรางวัลได้ที่ทำการปกครองจังหวัดพะเยานะคะศาลากลางจังหวัดพะเยาเหล่ากาชาดจังหวัดค่ะหรือว่าที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอรวมไปถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งในพื้นที่จังหวัดพะเยานะคะสามารถไปตรวจสอบได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปและท่านไหนที่ถูกรางวัลค่ะก็ให้นำสลากที่ถูกรางวัลสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนนะคะสำเนาทะเบียนบ้านขอรับรางวัลได้ที่สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดพะเยาค่ะติดต่อสอบถามไปก่อนได้นะคะหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สี่ สี่ แปด สอง สอง เก้า แปด ในวันและเวลาราชการจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้ หากพ้นกำหนดถือว่าท่านสละสิทธิ์นะคะและผู้รับรางวัลก็ต้องเสียภาษีตามที่กฎหมายกำหนดด้วยค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าซื้อไว้ในมืออย่าลืมไปตรวจสอบ
ครับ
เลขในมือด้วยนะคะเผื่อจะถูกรางวัลกันนะคะ
ครับไม่ได้ก็อย่าเสียใจครับ เป็นการร่วมทำบุญร่วม